因为你不知道明天太阳会上到谁的头顶上 เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นไปอยู่บนหัวของใคร ฟังแล้วงงว่ามันคืออะไร สุภาษิตแบบจีนเนี่ยก็จะสนุกสนุกไปในแนวทางของเขานะ แล้วก็ จะค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับธุรกิจค่อนข้างเยอะ หนึ่งในสุภาษิตเลยที่ผมฟังแล้วผมยังจำได้อยู่ก็คือ太阳上到谁的头顶上 คำนี้มันแปลว่าพระอาทิตย์นะครับ ขึ้นอยู่บนหัวของใคร คือจริงๆแล้วคนเราเกิดมาหรืออะไรก็ตามอะครับ คือเราอะพยายามใช้ชีวิตแบบอย่าไปดูถูกคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ย เกิดว่าพรุ่งนี้คนที่เราเคยไปดูถูกดูแคลนเขาอะเกิดพระอาทิตย์ไปขึ้นอยู่บนหัวเขาอะนั่นหมายความว่าโชคชะตา อำนาจทุกอย่าง มันไปบัดดลอยู่บนหัวของเขาอะเพราะฉะนั้นก็คือมันก็เป็นโอกาสของเขาแล้วที่เขาจะเติบโตหรือดัง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้มันก็จะลึกซึ้งไปนะครับว่า คนเราทุกคนนะครับมันมีวันที่ น้ำมันขึ้น แล้วก็มีวันที่น้ำลงหมดพระอาทิตย์ก็เหมือนกันมีโอกาสที่จะขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะตกนะครับใครจะไปรู้ว่าต่อไปอนาคตมันอาจพระอาทิตย์อาจจะมาตกอยู่บนหัวผมก็ได้ถูกไหมครับ